ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Castover วันนี้เรามากันครบทีมนะฮะ กว่าจะรวมตัวได้นี่ก็
ทีมครบ
ขาดไอ้ไอ้ไอ้คิมอีกคนหนึ่ง
ไอ้คิมคิมลาออกแล้ว เดี๋ยวมาสมัครใหม่
อ๋อ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตอนเช้าใช่ไหม
ไม่รับได้ปะ
อ๋อไปซื้อน้ำพริกกูรู้แล้วไปซื้อน้ำพริก
น้ำพริก น้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริกแม่โวระยาโอ้ย
ซึ่งเอาไปผัดข้าวเนี่ยใช้น้ำมันด้วยนะ
ไม่ใช่เอาเอาทาล้อรถ
โอ้โห
ปะยางได้ครับผมปะยาง
ทาทาแล้วเป็นไงครับ ปะยาง
ปะยางได้
ยางหายรั่วเลย
น้ำพริกแม่เพื่อนผม
เฮ้ยเราเล่นเกม
อ่าวันนี้เรามาเจอกันในเกม Gang Beasts เกมนี้ก็เล่นไม่ยากครับ มันจะมีแค่ต่อยต่อยเตะเตะ
ทำยังไงก็ได้ให้เป็นคนสุดท้ายอ่ะ
เออทำยังไงก็ได้ให้คนอื่นเนี่ยตายให้หมดเหลือแค่เราคนเดียวถึงจะชนะ จริง ๆ แล้วมันเล่นได้แค่สี่คน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องโอนน้อยออกก่อน
หนึ่งสอง
โอน้อยออก
ไป
อ่ากูออก
มึงสองคนไปให้ฉุบไงควายมึงออกมึงดับดับ
ไม่ใช่กูออกกูได้เล่นดิ
ไม่ใช่มึงสองคนไปให้ฉุบ
อ่าปล่อยยิงฉุบยิงฉุบ
เปล่าทำไมอ่ะ
ฮะอะไรอ่ะ
มันก็ได้เล่นเลยเปล่าทำไมอ่ะ
อ้าว หนึ่งสองสามเอ้
มา
คนที่กากกากไปยังค่ำไอ้แจ้ง
คนที่แพ้ก็
มือเนี่ยนะ
ไปเลยเพื่อน
กดกดมากดมาเลือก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 
กดอะไรอ่ะ
ตัวสีเหลือง
อ่ากด
เฮ้ยสีแดง
เฮ้ยไอ้นี่ตัวเหมือนไอ้อ้วนเลยหัวไหล <laughs> เหมือนเลย
เฮ้ยอ้วนอ้วนเลียนแบบ ไอ้เหี้ยอยู่
เอาขาไม่จัด
ผมตัวสีเหลืองนะครับผมพีซี
ผมสีแดงครับ
เขียวครับ
ผมสีม่วงครับ
ไอ้แมนอะไรเอา
เฮ้ยกูสีเขียวนี่หว่ากูสีเขียวอยู่ตรงนู้น
ไอ้ ไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยลุกขึ้นเลย
เฮ้ยไม่มันไม่ลุกวะ
ลุกได้ลุกได้
โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมนอนอ่ะ
โอ้ ไม่มันหมดแรงมันหมดแรงเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้
โอ้หมูเลยอ่ะไอ้ไอ้
เอาเอาทำไมอ่ะเอาเอา
ไอ้
เอาสองคนแล้วสองคนแล้ว
เฮ้ยมือมันรับมือมันรับ ตายหมดเลย
ไอ้กู
เอาแล้วอย่างนี้ไงอ่ะ
ว่าตายหมดอ่ะ
ตัวอยู่
ไอ้เหี้ยกูติดแกกูเก่งว่ะ
ไอ้ไอ้
เฮ้ยกูคุบแล้วคุบแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปซะเลย
ต่อยดิต่อยดิต่อยหน้าดิต่อยหน้าดิต่อยหน้าดิ
เฮ้ยไม่เอา อย่า
อ้าตกแล้วไปตกแล้วไปกูหนีก่อนกูหนีก่อน
เฮ้ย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 
เฮ้ย กูจะไอ้เหี้ยกระโดดกระโดดก่อน
โอ้ย
เออเก่งก่อนเก่งไง
เฮ้ยไม่เอาไอ้สัส
เฮ้ยเคหนึ่งศูนย์ว่ะ
คุยอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้
จับไปโอ้ต่อยดิโอ้ต่อยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูล่วง
จับหน้า
ไอ้แดงอะแดงอะแดงใครวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงบอกบอกเองกันก่อนกูจะได้บอกถูกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ย
ไม่รู้มึงเลือกสีอะไรวะ
อย่ามายุ่งกู อย่ามายุ่งกับกู
ไอ้ไอ้นี่เป็นไอ้นี่เป็นไอ้นี่เป็นไอ้หมีใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that.
Cause there ain't no holler back.
ไอ้เหี้ยใครอ่ะเอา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 
<laughs>
มันสนุกอะไรขนาดนั้นวะ
มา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 
เดี๋ยว
เอ้ยรอรอรอก่อนรอก่อนรอเหี้ยกูพูดเล่น
ได้กู เดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิมาดิ
ล็อก
เอา
เฮ้ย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 อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
เฮ้ยน้ำเบสน้ำเบสเป็นกออยู่อะ
น้ำเอก
เอามันลงไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวถึงถึงเตะเตะเตะดิ
ไอ้กูอย่าเตะกู
ไอ้เว้ยไอ้เว้ยเอา
อย่าเตะกู
มึงก่อไงวะ
เฮ้ย มันน็อกมันน็อกมันน็อก
อย่าเตะกูอย่าเตะกู
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าจับกูอย่าจับกู
น้ำเบสมันใช้สเต็ปสไปเดอร์แมนอยู่นะ
ปล่อยอ่ะ
อ่าน้ำเอกไอ้สัตว์เอ้ยเตะยังไง
ไอ้เคไอ้เคไอ้
เตะดิ
นี่เกมมันเทพว่ะแต่
เฮ้ยกูชนะเว้ย
เอาเอาเอาแล้วตอนนี้โอ้โหชุลมุน
นี่จิกหัวจิกหัวมันจิกหัวแล้วก้มหน้าจิกหัวแล้วก้มหน้าแล้วโดดนี่เอ้ย
เฮ้ยจัด
ไปไปลงไปลงไป
อ่า ตอนนี้ไอ้โดมไอ้โดมดึงน้ำเบสไม่ปล่อยเลย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย
อ้วนหลับอ้วนหลับ
เฮ้ยเลิก
หัวโคกดิหัวโคกดิ headbutt ดิ headbutt ดิ headbutt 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 โอ้
ดีก่อนดีก่อนดีก่อน
ไอ้สัตว์กูเตะ
ยล่วงเลย
ไอ้โดม
กูเตะ
เฮ้ยอย่าเตะกูอย่าเตะ
ลงไปดิไอ้สัส
ไม่ลง
เตะมัน
ไม่ลงไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยไม่ว่าเลยนะ
น้ำเบสน้ำเบสชนะว่ะ
อ่าเหลือกูไก่แดงใครวะ
น้ำเบส
มา
เฮ้ยไอ้เหี้ยผิดฝั่ง
โดนหลบดิเฮ้ยล็อกหน้าดิล็อกหน้า
เฮ้ย
แล้วเบรกยังไง เอาล้มเหรอล้มเหรอ
น็อกน็อกน็อก
ล้มเหรอตัดล้มเหรอเตะดิเตะดิเตะดิจับอยู่จับอยู่จับอยู่ลากอยู่ลากอยู่ลากอยู่นี่ไงลากแล้วลากมานี่มึงอะมานี่
ลากลากลากดิเคลากดิ
ปล่อยดึงดึงแล้วปล่อย
มึงดิ้นเหรอมึงดิ้นเหรอมึงดิ้นมึงดิ้นเหรอทำไม
ดึงแล้วปล่อย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ไอ้สัตว์เอ้ยมานี่มานี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ร่วงกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยระเบิดแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูจะด่าไว้ที่หนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย
ฮะ
กูได้เล่นตอนไหนอะ
ใครแพ้คนแรก
กู
วันออก
เอามารอบสองตอนนี้ใครใครออก
กูเนี่ย
มอบจอยให้เจงเด
เฮ้ยสัตว์ถึงเวลากูเองแม่ แม่สัตว์ไหนเข้าเลยเข้าเลย
ทำไมกูต้องแพ้ด้วยวะ
เฮ้ยโอ้ยเงียบปากไปเลยไอ้คนไม่ได้เล่น
Let's go
เฮ้ยเอาละเอาละเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาโยกกูอย่ามาโยกกูเฮ้ยใครจับกูจับกูทำไมปล่อยเฮ้ยมันมองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมโมสามเหลี่ยมโม
มองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยกดอะไรต่อย
เอาตายเลย
ไม่มีต่อยมีโม
ตายคู่มองไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเอามือต่อยได้ล่ะฮัลโหลกูล้มฮัลโหล
เออเตะเตะ
ฮัลโหล เฮ้ยทำไมมันทำต่อยกูได้อะ
เหี้ยเก่งแม่งกากเลยแบบ
เจ
เออดีใจเลยดีใจเลย
เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
ดีใจดีใจตกน้ำได้สัตว์
ใครวะเคเคเหรอ เบสเบสอ๋อนั่นเบสสีแดง
เฮ้ยไอ้ตาเฮ้ยสีสีครีมใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยกูตก
เฮ้ย
ไอ้โดมล่วงไปกันเองอีกอะ
นี่ดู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 
เอ็ดเก เอ็ดเก
ไอ้สัตว์ทำไมมันไปหยองเดชจังวะ
มึงไปไหนไอ้เจ๊
เหยียบหน้าเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงดูดิไอ้ไอ้นั่นไอ้
เฮ้ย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 เตะเตะ
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
เตะเตะเอาเอาเอาไอ้สัตว์ของกู
กดเกาะไงวะ
เว้ย
เฮ้ยยังไม่ตกยังไม่ตกมันยังไม่ตก
เจ๊งมึงเหี้ย
ไอ้ ไอ้สัตว์มานี่มึงอะจิกกู
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกูไอ้
จิกมานี่มานี่
เฮ้ยขึ้นได้ด้วยเว้ย
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยมึงเอากูเหรอเอาล่วงเลยเฮ้ยน็อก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 
เฮ้ยลาเด้งเด้งลาเราน้ำลาเราน้ำดิ
ไอ้ไอ้ฝั่งนู้นเป็นชนะ
เฮ้ยกดอะไรลากวะ
จะกระโดดมาซะหน่อย
นี่ ตก
เฮ้ย
ไอ้จัดมานี่มึงอะ
เฮ้ยอย่าทำกู
มานี่มานี่มานี่
อย่าทำอย่าทำไอ้ลูก
เอ้ย
ดันดันดัน
ไอ้ลูกไอ้
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์มันช่วยอ่ะ
ดันดัน
ดันดิดันอยู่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 
ดัน ดัน
อ่าเอ้
ดันอยู่ เฮ้
ย
ย
ไอ้กดอะไรต่อยชาวบ้านอะทำไมกูทำให้มัน
สี่เหลี่ยมจับสี่เหลี่ยมจับ
แล้วทำไมกูยังไม่จบเกมอ่ะมัน
เออว่ะมันยังไม่ล่วงว่ะอันนี้ไง
กูว่ายน้ำได้เยี่ยมดูดิกูว่ายน้ำอยู่
เออมันว่ายได้
เฮ้ยกูว่ายน้ำอยู่กู
เฮ้ย
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ว่ายน้ำอยู่ทุกคนกูว่ายน้ำอยู่
เฮ้ยบัก บัก
เฮ้ยดึง
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาได้
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมาดิเฮ้ยเร็วดิเอาเอา
ดึงกูขึ้นไปด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยบัก
เฮ้ยเฮ้ยเอากูไปเลย
ไอ้กูชนะแล้วไอ้เจงไอ้สัส
ไม่ได้จริงมึงลากขึ้นมาด้วยดิ
เอามาแล้วมาแล้ว
มาเหรอไอ้สัสมาเหรอ
ตายตาย มันจะไม่ตายสนิทเว้ย
มาเหรอ
ขึ้นมา
เนี่ย
ไอ้เจงตายเหอะไอ้เหี้ยจริง
มันกดอะไรตายอ่ะ
มึงว่ายขึ้นมาเดี๋ยวกูเตะมึงลงน้ำใหม่
มันว่ายยังไงเนี่ยกูยังหาทางขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
เคโดดลงมา
ไอ้เคโดดลองโดดดิลองโดดดิ
ไม่เอาโดดกูตายดิ
เออ
มึงเดินไปดูใกล้ๆศพมันล่ะ
เอ้ดิ จะหลอกกู
ได้นะได้นะ
ไอ้เจมึงอ่ะไอ้เจยังว่ายน้ำอยู่เลย
อ่ะกูเดินเข้าไปดูใกล้ มึงมานี่มึงมึงมึงกลับมานี่
ไปแล้วกูออกทะเลดีกว่ากูออก
มึงกลับมา
มันกดอะไรขึ้นมันไม่ขึ้นมาเว้ยกูพยายามกด X รัวๆมันมันเหมือนมันเหนื่อยได้อ่ะ
มึงก็ลงไปให้สุดสิ
ไอ้สัตว์โคตรขี้โกงลงก็ได้อะ
เอ๊ะ เอากูชนะเหรอ
เออชนะเฉยเลยวะ
สวัสดีครับผมชนะ ผมชนะผมชนะ
เอ้ย
โคตรโกงเลย
เอ้าไอ้
อ้าวไอ้
เอาใครลงวะ
เหี้ย กูตกไปแล้ว
เอ้า
อ้าวล่วง
ไม่กระโดด
เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยได้เจงอะไรอ่ะ โอเคว่ะ
อ้าว
อ้า วอะไรอ่ะ
อ้าวอย่างนี้ชูมือเลยชูมือเลยครับเย่
ว่ายก่อนกูกดว่ายก่อน
เย่เย่
ไม่ตกรอบก็กูไม่ทำ
ต่อยต่อย
เฮ้ยกระโดดยังไงวะ
ล็อกเหรอล็อกเหรอต่อยหน้าเลยเตะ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 เอาล่วงล่วงไปแล้วกูฆ่าคนต่อไปมึงนิ่งเหรอมึงนิ่งเหรอไอ้ตัดนิ่งเหรอนี่
เอ้ยหนี
หนีเหรอหนีเหรอหนีกูเหรอหนีกูเหรอ
เฮ้ยมัน
เอ้ย
ตายเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนโดนโดน
อ่า
โดมมึงทำนิ่งเหรอฮะ เฮ้ยมันยังไม่ตาย
เอาแกไม่ตายแกไม่ตายแก
เฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่ตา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 ย
กันที่ไอ้โดมมันลงมางั้นกูต้องลงได้บ้างไปกูเจอแม่ไอ้น้ำไอ้สัตว์มาดิ
ไอ้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ย
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยแล้วจะจบยังไงอ่ะ
เออจบไงวะ
ดูท่าไหม
เอาดิเอาเอา
เอาดิเอาดิ
เอา
ก็ดีอย่ายัดแม่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนก่อนเพื่อน เอา
หัวล้านหัวล้าน เอาตายตาย ตีคนไอ้ตายตายตาย
ไอ้โดนตายไอ้โดนตาย เย็ดเค ลงมาต่อยในน้ำ
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
เจ๊งหนีดิเจ๊งหนีดิเจ๊งหนีดิเออตูแล้วดิ
เออ
เฮ้ยหมวกหลุดกูเก็บหมวกกันไอ้สัส
ไม่เอาเหี้ยกลัว
น็อกกู
เอาน็อกเหรอน็อกน็อกโดนกูเตะดิเตะดิเตะดิสัตว์เตะดิ
เฮ้ย เฮ้ยไปกันเอง
เตะตัวนู้น
เตะดิเตะดิเตะเตะดิเตะ ไปนู่นก่อนร้อยมันตีกันนะค่อยไป
เสือซุ่มนะเว้ยเจ๊ง
ไอสัตว์ตะกี้เอามาคัด
เฮ้ยกูทำอะไรกูทำอะไรอยู่นู่นนะไอ้สัตว์หนอนหนอนเฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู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 ไอ้สัตว์จับกูเหรอฮะ
ไอ้เหี้ยอยู่ๆไม่เกิน
ไปนู่นไปนู่นอย่ามายุ่งกับกู ฮะเตะเตะมึงเลยเตะเตะ
อ่า
เฮ้ยมันล่วงอยู่เว้ยมันน็อกอยู่มันน็อกอยู่จับดิจับดิไอ้สัตว์
เฮ้ยขึ้นไปเลยลูกพ่อ
เฮ้ยนี่มันยังไม่ตายเจ๊งยังไม่ลง
เฮ้ยอึ๊บ
โอ้
เห็น
ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เจ๊งไอ้เจ๊งมึงเลิกปืนพอสวรรค์ไหนสัตว์เอาเว้ยเอาเว้ยเดี๋ยวจ้องตาก่อนดิ
เออ
เห็นบัตรเห็นบัตร
โอ้ยแต่โอ้ย
เฮ้ยชนะเฉยเลยอ่ะไม่ต้องต่อยใครน่ะ ไอ้เอ้ยมามึงไม่ต้องมีตกไอ้สัตว์
เฮ้ยด่านนี้ นี่นี่ตกตก
ห้าวอ๋อลงรถไฟรถไฟ
ตกทางรถไฟตอนเฮ้ยใครทำแล้วไปล็อกอยู่ตรงนั้นสีแดง จิกหน้าจิกหน้าแล้วต่อยจิกหน้าแล้วต่อยเฮ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิเฮ้ยรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วเอาเอาเอาไปวางรถไฟ
เดี๋ยว
เออต่อยต่อยลงรถไฟเตะลงรถไฟเฮ้ย
โอ้ ตั้งหลัก
เดี๋ยวไปไปไหนสัตว์กูจะมองมึงไปไหน
ไม่ใช่กูกูสีเขียว
แดง
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาสีแดงอ่ะใครวะ
เฮ้ยรถรถไฟ
โอ
เออเฮ็ดบัตร
้ยกูหงายกูหงายเลยโอ้ยเฮีย
เฮ้ยรถลากลงไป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 เฮ้ยกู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 เอากูขึ้นด้วย
ไอ้ยาทำน้องอย่าทำน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ตั้งหลัก
เอากูขึ้นด้วย
มา
ตั้งหลัก
เอากูขึ้นด้วยเฮ้ยไอ้อ้าว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูยืนอยู่ตรง
ตั้งหลักตั้งหลักไอ้สัส
น้อง
อย่าทำน้องอย่า
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ทำน้อง
เฮ้ย
เฮ้ยบักบัก เอาชนะเฉยเลย
ชนะอีกแล้ว
ชนะแบบงง
เอาเอาเอา
ๆอ้าวนอกนอกกันหมดเลย
เอาเอา
เอาเตะดิสัตว์เตะดิ
ไอ้เหี้ยได้ไหมวะ
ไอ้เหี้ยเลย
เตะดิเตะดิเตะดิเตะเตะเตะไอ้สัตว์ใครแอบอยู่ไปหายตัวแอบกันไอ้สัตว์มึงแอบเหรอ
เฮ้ยเตะกดอะไรอ่ะ
ไปเล่นไอ้อ้วนดีกว่า
นี่ ไอ้อ้วนตัวไหนวะ ไอ้ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วง
อ่ะรถไฟรถไฟมา
คือยังไงวะไอ้สัส
เอ้าเอาไปไหน
เฮดปัด
ปัก
จะใส่แอบเลยไอ้สัสเอ้ย
นี่
ฮะ มึงจะไปไหนกันไอ้สัตว์นี่เฮดบัตเฮดบัตเนี่ยเออ
เฮ้ยทำไมอย่ามาลุมน้องอย่ามาลุมน้อง
เฮดบัตเนี่ยเฮดบัตเฮดบัต
เฮ้ยเฮ้ยไปดักไอ้มึงจะขึ้นมาทำไมไอ้
เออไปดักมันดิไปดักมันดิ
ไปเล่นไอ้ฮิปเตอร์ก่อนไอ้ฮิปเตอร์ไป
ไปดักไปดักไปดักเอ้ยยังไม่ขึ้นมาได้ไงวะ
มันกดอะไรขึ้นวะ
เอาหัวกูหลุดเลยหัวกูหลุดอีกแล้ว
มานี่มึงอะมานี่ไอสัตว์หัวแดงมานี่ มานี่เอ้ยเอ้ยเอาเอายุ่งกูเหรอ เนาะ
ตีไงล่ะน้องเบน
เอ้ยไอ้เหี้ยหลับหลับ
ห้าวห้าว
ห้าวะอุ้ย
อ่า
มึงอะมึง มึงนี่แหละ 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 มึงเนี่ยตัวดีเลยไอ้น็อกเลย
ไอ้สัตว์เลเลมิสเตริโอหลับแล้ว
ไอ้เหี้ยเปิดอีกแล้ว โอ้มันจะมาต่อยหัวก่อนไอ้สัส
โดนต่อย โดน โดนต่อยแม่งเลย
ลาไปก่อน
เอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
า
โอ้โห
ยัดแม่
โอ้โจรรถไฟกันจะไม่ตายกันเอง
มานี่มึงอะมานี่มานี่มานี่ลงมากับกู
เอาเอาไปไปไปห้าวห้าวไอ้แว่นไอ้แว่น
เฮ้ยอย่ายุ่งกูอย่ายุ่งกับกู
อ้าว
เอาลงกู้เอาลงกู้เอาขึ้นขึ้นเอาลากลงมาลากลงมาอย่าให้มัน
อ้าวหวันกู
ตายหมด
นี่ไงเราแต่เช้าเลยจะไป
อุ้ย ดอกเดียวรับเลย
เฮ้ยตัดแค่แอบ
ยวนแอบ
ไอ้ตัดเดี๋ยวตกรางรถไฟอีก
ไหน อะไร เอาใครกด
อ้าว
อ้าว
อ้
อ้าว
ใครกดนั่นน่ะ
าว อวน
ไม่กดฝั่งนี้
แอล หนึ่ง เอาใหม่ stage ใหม่โดมแม่งนั่งรอฟรีเลยทีนี้
ไอ้เรื่องขอโทษว่ะเรื่องนี้ไม่โดนอ่ะเจตนาไม่ดีอ่ะ
อย่ากดปุ่มซ้ายนะอย่ากดปุ่มซ้าย
ไอ้เหี้ยนี่ก่อนเอา
โอ้ด่านนี้แม่งโอ้ยเอาตายเลย
เอาเอาเอา
อ้าว
เฮ้ยโอ้โหตายไวมาก
เอาเอา
นี่แหละจบไวดี
โอ้ยดึง
ดึงไม่ไป
มึงดึงเหล็ก โอ้ย
ไอ้
เออลากลงไปลากลงไป
ไอ้
ไม่แล้วลากมันมีอะไร
ลากลงไป
ไอ้
เวียง
โอ้โห้
เออโอ ยตัดแรงเยอะ
โอ้ย เห็นไป
โอ้ยเหี้ย
แม่งโขกเหล็กด้วย
ไอ้เรื่องนี้นะ
เอ้ยแม่งหนีไปตามดิตามดิ
เฮ้ยเฮ้ยดึงดึงสะพานออกได้ดึงสะพานออกได้
เออเตะต่อยต่อยต่อยสายดึงสายสามจะขาดได้มั้ง เออเอาเอามึงทำอะไรกันอะ
แหม
อ้าวอ้าว
เฮ้ยประตูประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วลากมันลงไปลากลงไปลากมันลงไปลากมันลงไป
เอาเลยเอาเลยเอาเอาเอาเลย
ยัดตูดยัดตูดลากดิลากดิลากไปดิ
ลากอย่างลากแล้วมันแบบ
อันนี้ไงน็อกแล้วเตะเตะเตะ
เตะกดอะไรวงกลมเหรอ
กดกดกดสามกดสามเอ็กอะเอ็กอะเตะเตะลงไปดิเฮ้ยจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
เอ็กมันกระโดดของกูเอ็กกระโดด
เออนั่นแหละ
เอากูลำคาเสานอนเลยนอนแบบพิมพ์คอ เอาทำไมทำไมทำไมเออ
อ้าวคืนว่ะ เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยเตะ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 ลงเตะลง
เอาไอ้
ไอ้
โอ้โห ตัวทิ่มเลยอะ
ดึงเอาลงไปเตะมันลงไป
ไปไปไป
ลากเลยเออกด
หลับ
ไอ้เหี้ยกดไม่นัด
อ้าว
ไอ้เหี้ยน็อกหลับคู่
โอ้โหเก่งกันเองอะ
หลับคู่เลย ไอ้เหี้ยมันจะจบไหมเนี่ย ไอ้สัตว์
ไอ้เจมไปสู้ตรงกลาง
ไอ้เหี้ยเบสชนะเฉยเว้ย
เฮ้ย ปล่อยมึงไปบวกกันสามเลย
อ้าวน็อกเลย
เดี๋ยวมาครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู้อย่ายุ่งกับกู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 ไอ้สัตว์นะเบสอย่ายุ่งกับกู
ย เอาเอาไม่เอา เอ้ย
เอ้ยเกาะไม่อยู่เกาะไม่อยู่กูเกาะอยู่
โอ้ยยัง ไงอีกไอ้เหี้ยสู้เองสิ
เอ้ยกูเกาะอยู่กูเกาะไม่อยู่อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูเอ้ยอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
ไอ้เหี้ยจะกระโดดแล้วตัวหมกมันอ่ะ
เอาไว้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 มาเลยลากเลย
ไอ้คนคนนึงเกาะเสาคนนึงเกาะหัว
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูเฮ้ย
เย็นไปละ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าอย่ากูเดียว
ไอ้เหี้ยมันหิวแตกไปเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเออไอ้อ้วนอะไรห้าวห้าวห้าว
เอาเว้ยตายเลย อูน้ำเบรมันต่อยแรงตอน แหมทำนอนอยู่ด้วยนะ
มา
ไอ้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 
เฮ้ยมันโยนง่ายจังวะ
รวยอ่ะ
เอ้ย
ไอ้ไอ้ควาย
เอ้ย
เอา
น็อกน็อกเฮ้ยเฮ้ย เออ
เสียงไม่แบบ
เอ้ย
เสียงก็ได้ใจสัส
ไอ้ยี่หัวมันเอง
ไปไปไป
ท่าเลยวะ เอามันลงไปเอามันลงไปมันลงไป ไอ้ที่มันก้มอย่างเดียวเลย
เจ๊จัดเจ๊
เตะหน้ามันเตะหน้ามันเตะ
ไม่กดอะไรเลย
เตะหน้ามันเตะเหี้ย
เหี้ยกูไงกูไง
เตะหน้ามันเอาเอาเอาไอ้นี่ก็ไม่ยอมเอ้ยเอาเอาไอ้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 
อ่าโดอะโดอะโดอ่า
เอาเอา
อ่า
เอาอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าทำน้องอย่าทำน้อง
นี่ ไปดิ
อ้าว
เอาเอาเอาเตะมัน
น้อง
เก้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 
แย่มือแย่มือแย่
แพ้ภัยตัวเองดีกว่า
ไอ้เหี้ยโคตรฮา
ไอ้สัส
เยอะเกียร์อ่ะใครที่เกี่ยวมันกูเลยวะ
ผมผมกูมันขึ้นมาเกาหัวมันซ้ำกู
กูเป็นสาม
เอาล่วงหมดไปไม่ล่วงเลย
พี่หมด
ตายตาย
โอ้โหยังต่อยแรง
อย่าทำน้อง
ไอ้เหี้ยเขียวไอ้เหี้ย
อย่าทำน้อง อย่าทำน้อง
ไอ้เกมมาบวกดิ
เฮ้ยเฮ้ยยี่ใครข้ามไปตึกนู้นได้ไงวะ
กูกูกู
นี่ดูตัวตัวกูด้านซ้ายสีเขียวเห็นป่ะโดดกูซ้อมกูซ้อมหนอนอยู่ไอ้สัตว์แอนแอนแอน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันลั่น เกมไงวะ
อ้าว
เฮ้ยชนะว่ะ
เหลืออีกตัวนึง
เออ
กูเป็นแฟกกูเป็นแฟก
เหลือนักมวยปั้มดวลกันเองเว้ยนักมวยปั้ม
ไอ้สัตว์อะอะ อะ อะไอ้อ้วนเอ้ยยังไอ้อ้วน
เออ เออ
อ้าวน็อกเลย
เออ
เกี่ยวลงไปอ้วนเกี่ยวลงไปเกี่ยวเกี่ยวลงไปอ้วนเกี่ยวลงไป
เฮ้ยเฮ้ยอ้วนอย่าอ้วนอย่าอ้วน มึงเอากูเหรอเอากูเหรอไอ้สัตว์ เอากูเหรอ
ไอ้แกกดแล้ว
เฮ้ยอย่าเตะกูไอ้อ้วนอย่าเตะกูไอ้สัตว์ลุกดิวะลุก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 
ไอ้สัตว์เลยกูเกลียดน้องมึงเลย
อ้าว
ไปสู้ตรงกลางไปสู้ตรงกลาง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไปเก็บหมวกกูมาใส่ดิไปเก็บหมวกมาใส่
เฮ้ยตื่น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 
แอะ
ตามเลยตามเลยเฮดบัต เฮดบัตเนี่ย เอากูน็อกด้วย
เจ็ด
ยืนน็อก
ไอ้อ้วน
โอ้ย
ไอ้อ้วนใครกด
เออ
เฮียเฮ้ยขอโทษ
อ้วนปรับแพ้ไปเลย
ไอ้อ้วนปรับแพ้
ไอ้เฮียนิ้วไม่โดนอ่ะ